สวัสดีค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะคะสำหรับความรู้ทางด้านการเงินเกี่ยวกับการขอผ่อนสินเชื่อบ้านหรือที่อยู่อาศัย ในตอนแรกทราบกันแล้วนะคะว่าถ้าวงเงิน สอง ล้านบาท เราเพิ่มเงินที่จะผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ แปดร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะย่นระยะเวลาในการผ่อนได้ถึง ห้า ปี และก็ทำให้ประหยัดดอกเบี้ยหลายแสนบาท ต่อมามาดูเทคนิคข้อที่สองนะคะ ก็คือว่าการขอขยายระยะเวลาดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแรกต่อไปอีกรอบหนึ่งก็คือขอขยายไปอีก สาม ปีนะคะ ซึ่งโดยปกติในการขอสินเชื่อบ้านจะมีดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแรก ก็คือปีแรกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปีที่สาม ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็เป็นไปตามประกาศของธนาคารแต่ละธนาคาร แต่ถ้าเราเนี่ยมีคุณสมบัติดังนี้คือข้อแรก ภาระหนี้ต้นเงินที่เหลือเกิน หนึ่ง ล้านบาท และข้อที่สอง ประวัติการชำระหนี้ที่ผ่านมานั้นดีมาโดยตลอดนะคะ มีการชำระตรงทุกงวด หรือถ้าเลทบ้างก็ไม่กี่งวดและงวดคงไม่เกิน หนึ่ง เดือน โดยเมื่อครบ สาม ปีก็แจ้งไปที่ธนาคารเดิมเลยนะคะว่ามีธนาคารใหม่เสนอสินเชื่อโดยให้ดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแรก ส่งผลให้ภาระหนี้ในการผ่อนของเราเนี่ยลดลง แต่เราก็รู้ว่าเรามีหน้าที่ต้องไปจดจำนองใหม่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่เมื่อคิดถึงอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแล้ว มันคุ้ม จึงต้องแจ้งมายังเจ้าหน้าที่ธนาคารเดิมของเรานะคะว่า แล้วธนาคารนี้ให้สิทธิพิเศษอะไรกับเราบ้าง แล้วทำให้เราเนี่ยวุ่นวายน้อยลง เราเองก็คงที่จะไม่ย้ายธนาคาร ซึ่งอันนี้ขอบอกนะคะว่าวิธีการนี้ใช้ได้ผลจริงๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็เมื่อครบ สาม ปีก็ทำแบบนี้ ก็ส่งผลให้ดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีนั้นต่อมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นฝนทำข้อมูล Excel สรุปให้นะคะ กรณีที่เราผ่อนไปตามสัญญาไม่ขอสิทธิพิเศษใดๆเลย กับกรณีที่เราขอสิทธิพิเศษค่ะ กรณีศึกษาแบบแรกนะคะ ก็คือเมื่อเราเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วก็ผ่อนตามข้อตกลงแห่งสัญญา ซึ่งโดยปกติแล้วในการผ่อนนั้นจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษทั้งหมด สาม ปี เรามาดูกันเลยนะคะว่าต้นเงินกู้ สอง ล้านบาท ปีแรกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คงเหลือดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่เราผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ตามสมมติฐานก่อนหน้านี้นะคะ งวดแรกก็ตกลงว่าเป็นการชำระดอกเบี้ย เจ็ดพันแปดร้อยแปดบาทยี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็เป็นการชำระต้นเงิน เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ซึ่งประมาณว่าดอกเบี้ยสูงกว่าต้นเงินเล็กน้อยนะคะ ในงวดแรก หลังจากนั้นเราก็มาดูในงวดต่อไปนะคะ ก็คืองวดที่ เอ่อ สิบสาม นะคะ อัตราดอกเบี้ยก็จะปรับลด ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงเหลืออัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในงวดที่ สิบสาม เงินที่เราผ่อนไป หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ก็แบ่งเป็นชำระดอกเบี้ย แปดพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท หก สตางค์ เห็นไหมคะในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็แบ่งเป็นชำระต้นเงิน หกพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ต่อไปเข้าสู่งวดปีที่สาม ก็คืองวดที่ ยี่สิบห้า ถึงงวดที่ สามสิบหก นะคะ ช่วงนี้อัตราดอกเบี้ยลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คงเหลืออัตราดอกเบี้ย ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่เราชำระไป หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนั้นก็สามารถที่จะนำไปชำระ ดอกเบี้ย หกพันแปดร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ต้นเงิน หกพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์นะคะ แต่หลังจากนั้นเมื่อครบสิทธิ์เรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแรกเข้าสู่ปีที่สี่ ก็คืองวดที่ สามสิบเจ็ด ดอกเบี้ยปรับมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เราต้องชำระ ดอกเบี้ย เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บาท แปดสิบสอง สตางค์ ชำระต้นเงินได้เพียงแค่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบแปด สตางค์ แล้วก็ผ่อนกันเป็นแบบนี้นะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จนกว่าจะครบ ส่งผลให้ท้ายที่สุดผ่อนครบตามกำหนดระยะเวลาเป็นจำนวน สองร้อยสิบเก้า งวด หรือระยะเวลาทั้งหมด ประมาณ สิบแปด ปีกว่านะคะ รวมที่ชำระทั้งหมดเป็นต้นเงิน สอง ล้านบาท และดอกเบี้ยอีก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาทเศษนะคะ นี่ก็คือเป็นคนที่ผ่อนตามปกติ ต่อไปมาดูกรณีผู้ที่มีความรู้ทางด้านการเงิน สมมติฐานก็เหมือนกันนะคะ ก็คือต้นเงินกู้จำนวน สอง ล้านบาท และอัตราดอกเบี้ยพิเศษเป็นระยะเวลา สาม ปีแรก ซึ่งปีแรกลบ สองเปอร์เซ็นต์ คงเหลืออัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า เท่านั้นค่ะ ซึ่งตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่ สามสิบหก สาม ปีแรกนั้นไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ มาแตกต่างในงวดที่ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไปคือ ขอปรับลด สาม ปีแรกกลับไปที่ดอกเบี้ยเหมือนเดิมตามสัญญาเดิมนะคะ ก็ส่งผลให้งวดที่ สามสิบเจ็ด กลับมาชำระดอกเบี้ยที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ในงวดดังกล่าวชำระดอกเบี้ยเพียง หกพันแปดร้อยสาม บาท เก้าสิบแปด สตางค์ ทำให้ชำระต้นเงินได้ถึง แปดพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท สอง สตางค์ แต่ถ้าเราไม่ขอนะคะ ก็คือกลับไปที่ดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้แรกต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง เก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บาท แปดสิบสอง สตางค์ ซึ่งต่างกันอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ ส่งผลให้ท้ายที่สุดนะคะ ก็ต้องชำระกรณีที่มีความรู้ทางการเงินก็คือชำระต้นเงินจำนวน สอง ล้านบาท ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งล้านสาม หมื่นแปดพันยี่สิบสองบาทแปดสิบเก้าสตางค์นะคะ ซึ่งหากกรณีที่เราไม่มีความรู้และไม่เจรจาเลยเนี่ย ต้องจ่ายถึงประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาท มีส่วนต่างประมาณ สามแสน บาท และระยะเวลาในการผ่อนก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณ สอง ปี นี่ก็เป็นความรู้ทางด้านการเงินในการผ่อนชำระสินเชื่อที่อยู่อาศัย ท่านสามารถที่จะนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลความรู้ข่าวสารทางด้านการเงิน อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าผมจะอัปเดตข้อมูลทางการเงินที่ทันยุคทันสมัยให้กับทุกท่านทราบค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ